สวัสดีครับพบกับนอนนาเซ ชาแนล เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ วันนี้พบกับการเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับที่เป็นพันธุ์ ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้ครับเชอรี่พันธุ์สีทองครับ ขณะนี้ เชอรี่พันธุ์สีทองนะครับได้เลี้ยงในบ่อปูน แบบกลมนะครับ วันนี้จะพาไปดูวิธีการเลี้ยงและการเพาะ จากไข่ของ เชอรี่ พันธุ์สีทองครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ขนาดก็กำลังโตเต็มวัยนะครับ พร้อมที่จะไข่นะครับอันนี้คือเชอรี่ พันธุ์สีทองครับสีทอง ด้านในตัวของเชอรี่ก็เป็นสีทองนะครับ ขอบเปลือกก็เป็นสีทองนะครับ อันนี้ไข่ครับ ไข่หอยเชอรี่ก็จะคล้ายๆกับหอย ของหอยเชอทั่วไปของ ที่บ้านเราครับนี่ครับ ขึ้นมาวางไข่ครับ หอยเชอรี่นะครับ ในบ่อนี้มีอยู่ประมาณสัก20ตัวนะครับก็จะวางไข่อยู่ตลอดนะครับ ก็จะขึ้นมาวางไข่ ขนาดไข่ ครับ ไข่หนึ่งลังนะครับก็จะอยู่ที่500ถึง600นะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ นี่คือหอยเชอรี่ครับ เนื้ออร่อยครับเนื้อนุ่มกินอร่อยนะครับ รสชาติคล้ายๆกับปลาหมึกย่างครับสำหรับ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองเมื่อเอามาย่างครับมาทำเป็นอาหารครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู วิธีการเพาะนะครับ ที่เพาะออกจากไข่แล้วก็การอนุบาลไข่ครับ เชิญครับ ต่อไล่ จาก บ้านสวนภูริโมกิครับ ฝากติดตาม นะครับช่องนอนนาเซ ชาแนล ครับ หอยเชอรี่สีทองถือว่าเป็นหอย เศรษฐกิจในขณะนี้นะครับ ยังไม่มีการขายที่ ขายเป็นกิโลนะตอนนี้เครื่องขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ยังไม่มีการผลิตที่ขายเป็น เศรษฐกิจที่น่า ติดตามแล้วก็น่าลงมือปฏิบัติครับ ที่ผมพาไปดูนะครับ อันนี้คือไข่หอยเชอรี่ที่ วางไข่ไว้นะตรงขอบบ่อนะครับผมก็เอามาขยาย ฟางใส่ตะแกรงนะครับเล็กๆนะครับ อันนี้นี่ครับ ลูกของหอยเชอรี่สีทองครับ ที่เพาะออกมาจากไข่ครับ เต็มครับ เราไม่จำเป็นจะต้องให้อาหารนะครับในช่วงที่ การ เพาะไข่นะครับหรือว่าตัวเล็กๆนะครับเราใช้ พืชน้ำนะครับอย่างพวกจอกแหนนะครับเพื่อให้ ลูกของหอยเชอรี่นั้นได้กินจอกแหนครับ ครับ นี่ไข่ รังหนึ่งนั้นออกได้500ถึง600ตัวนะครับ มีจำนวนมากนะครับในการขยาย ถ้าใครที่สนใจจะเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ก็ ติดตามหรือว่าทักมานะครับ ให้คำแนะนำได้ นะครับ ขยายง่ายครับ แล้วก็ น่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ในเรื่องการประมงอีกชนิดหนึ่งของปี 64-65 ครับ เรื่องของหอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับ นี่ครับไข่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีอยู่แค่ประมาณ 20-30 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าออกไข่ตลอดครับ เมื่อเขากินอาหารอิ่มแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำให้น้ำสะอาดครับ ครับ ลูกตัวเล็กๆนะครับ ติดอยู่ในขอบ ภาชนะที่วางไว้นะครับนี่ครับ ครับ ก็ เลี้ยงง่ายครับ ใครที่สนใจก็ทัก inbox มาหรือว่าติดตามทาง ช่องของนอนนาเซ ชาแนลนะครับ ทักมาที่ ตัวผมเองก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิป การเพาะเลี้ยง หอยเชอรี่พันธุ์สีทองก็ขออนุญาต จบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตามผู้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ จาก นอนนาเซ ชาแนลครับ ขอบคุณครับ